แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สุขภาพดีมีวินัยตั้งใจศึกษา ยิ้มง่ายไหว้งามโครงงานคุณธรรมเสริมสร้างปัญญา คือสถานการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย
โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ 15 บ้านบึงใหม่ ตำบลแก อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 12 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2486 เดิมชื่อ โรงเรียนประชาบาลตำบลแก 5 บ้านหนองบัวน้อย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านให้แยกออกมาจากโรงเรียนบ้านแกเนื่องจากความยากลำบากในการเดินทางไปโรงเรียน มีเนื้อที่ทั้งหมด 16 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวา ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 139 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน เป็นข้าราชการครูจำนวน 8 คน และพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน โดยมี นายเทียนชัย เทียมทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน 4 หมู่บ้าน พุทธศาสนสุภาษิตประจำโรงเรียนคือ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียนคือ สุขภาพดี มีวินัย ตั้งใจศึกษา สีประจำโรงเรียน สีเหลือง สีฟ้า สีเหลือง หมายถึง สีแห่งคุณธรรม แสงสว่างแห่งปัญญา สีฟ้า หมายถึง ความเป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ตราสัญลักษณ์โรงเรียน เป็นรูปดอกบัวบานสีชมพูอยู่เหนือน้ำล้อมรอบด้วยคำขวัญและปรัชญาของโรงเรียน หมายถึง ผู้มีปัญญาสามารถสั่งสอนให้รู้แจ้ง อักษรย่อโรงเรียนรนน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้งาม หมายถึงการเป็นผู้แสดงออกในการทักทายด้วยการไหว้ และการยิ้มด้วยกิริยาอาการที่ถูกต้องจริงใจ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ไทย ถูกกาลเทศะ เหมาะสมกับวัย ต้องใจผู้พบเห็น เอกลักษณ์โรงเรียนโครงงานคุณธรรม หมายถึง โครงงานความดีเชิงรุกที่ทำให้ผู้เรียนได้คิด ได้เลือก ได้ทำในรูปแบบของโครงงานกลุ่ม ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ทำให้เกิดการเรียนรู้ถึงการทำความดี เพื่อแก้ไขปัญหาความเสื่อมทางศีลธรรม และส่งเสริมการบ่มเพาะความดีผ่านกิจกรรมรูปแบบต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรมและเป็นระบบ และขยายการมีส่วนร่วมไปยังบุคคลต่างๆ ทั้งในโรงเรียนและชุมชน ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ เทียนชัยรักดีโมเดล โดยมีค่านิยมองค์กรร่วมกันคือ คุณภาพเราต้องร่วมกันสร้าง ซึ่งกำหนดพฤติกรรมร่วมกันของบุคคลในองค์กรตามรูปแบบ เทียนชัยโมเดล และจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยรูปแบบ รักดีโมเดล ที่เน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อสร้างโอกาสและประสบการณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนมากที่สุด ครูทุกคนมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เป็นแบบอย่างและเผยแพร่ได้ ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ จัดระบบการนิเทศภายในสถานศึกษาด้วยรูปแบบหนองบัว โมเดล โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย กำหนดจุดมุ่งหมายและหลักการจัดการศึกษาให้เป็นไปเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งด้านร่างกายจิตใจสติปัญญา ความรู้ คุณธรรม จริยธรรม วัฒนธรรมในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สนองจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต 2 การบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน บริหารงบประมาณด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมแก้ไข ร่วมภาคภูมิใจในความสำเร็จ บริหารจัดการสถานที่และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ บริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมพัฒนาและการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับชุมชนองค์กร ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสถาบันหน่วยงานต่างๆ เป็นแหล่งเรียนรู้และร่วมกันพัฒนา ผลการจัดการศึกษาของโรงเรียน ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน Ordinary National Educational Test ONET นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 มีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ เด็กหญิงชนทิชา แปลนศูนย์ ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน วิชาภาษาอังกฤษ ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ National Test NT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 มีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และค่าเฉลี่ยทุกระดับ ผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test RT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 มีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และค่าเฉลี่ยทุกระดับ และในปีการศึกษา 2565 นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ O NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และค่าเฉลี่ยทุกระดับ ผลงานความภาคภูมิใจของสถานศึกษา ด้านสถานศึกษา ผ่านการประเมินสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียงประจำปีการศึกษา 2563 ผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2563 ถึง 2567 ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก รอบที่ 4 ปี 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่าน จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2564 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับดีมาก การคัดเลือกรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต 2 ได้รับเกียรติบัตรสนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรมตามโครงการ สท.จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ ได้รับเกียรติบัตรหน่วยงานรณรงค์ส่งเสริมการแต่งกายผ้าไทย ประจำปี 2565 จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ ด้านผู้เรียน เด็กหญิงชนทิชา แปลนศูนย์ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2563 เด็กชายภาคิน แก้วมงคล ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2564 และเด็กหญิงธัญชนก มีศาสตร์ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ เด็กหญิงธัญชนก มีสัตว์ได้รับรางวัลพร้อมทุนการศึกษา เป็นผู้มีความกตัญญู รักและเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีจิตอาสาทำความดีช่วยเหลือสังคม โครงการเด็กดีของสังคม ประจำปี 2565 จากธนาคารออมสิน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับเกียรติบัตรครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเราจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ในฐานะผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัดประจำปี 2563 จากครุสภาได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านการบริหารจัดการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รางวัลทรงคุณค่า สพท. เบคอวอร์ดประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับโล่เชิดชูเกียรติเป็นผู้มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ดี ผลงานนวัตกรรมระดับดีเยี่ยมประจำปีงบประมาณ 2564 จากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้รับรางวัล พระพฤหัสบดีประจำปี 2564 จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองวิธีปฏิบัติที่ดีสำหรับครู นวัตกรรมภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศในได้รับรางวัลเหรียญทองกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้รับรางวัลเหรียญทองผู้บริหารสถานศึกษา การประกวดแข่งขันนวัตกรรมการบริหารและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต 2 ผลงานและความภาคภูมิใจในปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลหน่วยงานบริหารจัดการดี ตามหลักธรรมาภิบาล ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติ โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITL ออนไลน์ประจำปีงบประมาณ 2565 มีคะแนนประเมิน 96.66 ผลการประเมินอยู่ในระดับ AA ได้รับรางวัลเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยมประเภท ประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านการบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ World Best Awards ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งผลงานเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ และส่งผลงานเข้าร่วมคัดสรร1โรงเรียน1นวัตกรรม เด็กหญิงอรพิน สอินได้รับรางวัลเด็กเยาวชนดีเด่น และนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติประจำปี 2566 เข้าพบนายกรัฐมนตรีณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ เด็กหญิงณัฐธิดาเมืองสุขได้รับรางวัลรองชนะเลิศเด็กหญิงปนัดดา เขาดีได้รับรางวัลชมเชยการประกวดภาพถ่ายหัวข้อ ความรักของพ่อภายใต้โครงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ประจำปีงบประมาณ 2566 จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยเป็นตัวแทนของเครือข่ายรัตนบุรี 2 เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 15 รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 จำนวน 3 รายการ เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 จำนวน 1 รายการ รางวัลเหรียญทองจำนวน 6 รายการ เหรียญเงิน 2 รายการ และเหรียญทองแดง 3 รายการ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะประเภททีมหญิง 5 คน และได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขันบรรยายธรรมในงานสัปดาห์วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา โดยคณะสงฆ์อำเภอศีขรภูมิ ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสุรินทร์ และได้เข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะประเภททีมหญิง 5 คนระดับจังหวัดสุรินทร์ ณ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์ นักเรียนสอบผ่านธรรมศึกษาหลักสูตรธรรมศึกษาระดับประถมศึกษาชั้นตรี จำนวน 36 คน หลักสูตรธรรมศึกษาระดับประถมศึกษาชั้นโทจำนวน 9 คน เด็กหญิงอรพิน สอินได้รับคัดเลือกให้ได้เข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ชั้นที่ 3 ประจำปี 2566 จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เด็กหญิงมีสุข ฉลาดเลิศสอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนรัตนบุรีได้ลำดับที่ 1 ประเภทห้องเรียนทั่วไป นายบุญเกิด เหลามีผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ รองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับดีเยี่ยม นายเทียนชัยเทียมทอง ผลงานนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับดีเยี่ยม นางมะลิ นามพรหม นายภูมิรินทร์ อินทนิต นางนีรมน อินทนิต นางสาววลัยพร ศรีหาชัย นางรัตนาพร รุ่งเรือง นางสาวอัปสรป้องเขต และนางสาวออนอุมาดึกดาน ผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ระดับดีเยี่ยมการคัดเลือกนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในยุควิถีชีวิตใหม่ New Normal ตามโครงการนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณ 2565 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ ผลการประกวดการนำเสนอผลงานนวัตกรรมต้านทุจริตตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาโครงการโรงเรียนสุจริตปีการศึกษา 2565 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยได้รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมบริษัทสร้างการดี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง นวัตกรรมการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา และรองชนะเลิศอันดับ 2 นวัตกรรมการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทครูผู้สอน ผลการประกวดห้องเรียนคุณภาพประจำปีการศึกษา 2565 ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ระดับเครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี 2 โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพชนะเลิศจำนวน 3 ห้องเรียน รองชนะเลิศอันดับที่ 1 จำนวน 3 ห้องเรียน และรองชนะเลิศอันดับที่ 2 จำนวน 2 ห้องเรียน นายบุญเกิด เหล่ามีได้รับรางวัลระดับเหรียญทองครูผู้สอน กลุ่มสารภาษาต่างประเทศ ด้านการบริหารจัดการและได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ครูผู้สอน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านการบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพท Beck Awards ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดระดับชาติต่อไป นางสาววลัยพร ศรีหาชัยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง นายบุญเกิด เหล่ามีได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง นวัตกรรมการปฏิบัติที่ดี Best Practice ประเภทครูผู้สร้างสื่อ การคัดเลือกผลการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อดิจิทัล OBEC Content Center ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต 2 และนายบุญเกิด เหลามีได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับเขตตรวจราชการที่ 13 คุณครูวลัยพร ศรีหชัย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการนำเสนอและแสดงนิทรรศการสื่อนวัตกรรมที่เป็นแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาการอ่านการเขียนและการพัฒนารูปแบบสื่อการสอนเชิงสร้างสรรค์สำหรับครูสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต 1 2 และ 3 จากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ คุณครูบุญเกิดเหลามีได้รับรางวัลครูรุสภาประเภทครู ระดับจังหวัดสุรินทร์ รางวัลเพชรราชภัฏจากสภามหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย คุณครูวลัยพร ศรีหชัย ได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และนายเทียชัย เทียมทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 67 ประจำปี 2566 จากการบริหารแบบมีส่วนร่วม ยึดมั่นในความรัก สามัคคี มีความซื่อสัตย์ ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด ยึดประโยชน์ของทางราชการเป็นที่ตั้ง จนเกิดเป็นพลังที่เข้มแข็ง ส่องแสงสู่ความเป็นเลิศ และมุ่งมั่นเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพสูงสุด โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย มุ่งสร้างโอกาสให้ผู้เรียนเป็นบุคคลคุณภาพ มีคุณธรรมสร้างคุณประโยชน์สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความพอเพียง เป็นองค์กรคุณภาพ สู่อนาคตที่ยั่งยืน
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราเทิดทูน กตัญญูรู้พระคุณครูบาอาจารย์ วิชาการดี มีคุณธรรม น้อมนำความพอเพียงสืบสาน โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อยจงจำเริญรุ่งเรืองนิรันดร์ เป็นสถานแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชน